สวัสดีจ้าพี่น้องกระถินน้อยมาแล้วเด้อจ้ามื้อนี้กระถินน้อยสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดเมนูนักร้องจากใต้ดินจ้าพี่น้องมื้อนี้กระถินน้อยได้จิโปมมาใหม่ๆสดๆสิมาแกงใส่หน่อไม้ส้มจ้าขั้นตอนแรกกระถินน้อยก็จะตำเครื่องแกงก่อนเนาะกระถินน้อยก็จะตำบักพริกสดแล้วก็หัวหอมแดงจักหน่อยหนึ่งค่ะโดยส่วนตัวกระถินน้อยแล้วเวลาแกงหน่อไม้ส้มกระถินน้อยใส่หัวหอมแดงนำจักหน่อยเนาะเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะดับความเผ็ดร้อนแล้วเฮ็ดให้เราบ่ค่อยแสบท้องเนาะจ้ะเราก็ตำพอบุบๆเนาะนี่ก็ข้างหม้อน้ำร้อนเลยค่ะใส่น้ำตามปริมาณที่เราต้องการเลยเนาะจ้ะกะกะกะเอาอันนี้ก็ใส่ตะไคร้ทุบหั่นท่อนลงไปจักหน่อยนึงจะได้มีความหอมแล้วก็ใส่บักพริกที่ตำไว้ลงไปพี่น้องหลายๆคนอาจจะเคยกินเมนูนี้เด้อจ้ะแกงจิโปมใส่หน่อไม้ส้มเมื่อกี้ก็ใส่บักพริกลูกโดดแล้วก็ใส่เกลือแล้วก็ผงชูรสเกลือกับไอ้เกลือกับน้ำปลาแดกเราอย่าเพิ่งใส่หลายเด้อจ้ะเพราะว่าหน่อไม้ส้มของเรามันจะมีความส้มความเค็มอยู่ในโตอยู่แล้วเนาะโดยส่วนตัวกระถินน้อยแกงหน่อไม้ส้มนี่จะใส่น้ำปลาแดกเด้อจ้าแต่ถ้าผู้ใดบ่มักใส่ก็บ่ต้องใส่เด้ออันนี้เป็นหน่อไม้ส้มจ้ะหน่อไม้ส้มที่เฮ็ดเองเนาะล้างทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วจ้ะก็ใส่ลงไปเลยถ้าน้ำมันเดือดแล้วเนาะตามด้วยจิโปมเลยจ้ะจิโปมนี่เราก็จะอันคั่วเอาอันใส่เอาขี้มันออกก่อนเนาะจ้ะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเด็ดขาเด็ดอีหยังตรงที่มันแบบว่าบ่จำเป็นออกไปจิโปมนี่อันไปขุดมาจ้ะแต่ว่าบ้านกระถินน้อยนะถ้าขายนะเพิ่นจะขายตัวละสองถึงสามบาทจ้ะที่ขายตามท้องตลาดเนาะบางคนก็ขายคู่ละห้าบาทจ้ะถ้ามันมีฟองขึ้นมาข้างเทิงอันหม้อน้ำก็ตักออกเด้อจ้ะน้ำซุปน้ำแกงเราจะได้ใสแล้วก็บ่คาวเนาะนี่ค่ะเราก็แกงให้หน่อไม้ส้มกับจิโปมมันสุกเข้ากันดีๆเลยค่ะตอนนี้ก็จะเริ่มชิมรสชาติได้แล้วเด้อค่ะพี่น้องถ้าบ่พออิหยังก็สามารถเติมได้จ้ะพอหน่อไม้ส้มกับจิโปมสุกแล้วเราก็จะใส่ผักที่เราเตรียมไว้ลงไปผักก็จะมีแค่ต้นหอมแล้วก็ผักอีตู่ค่ะกระถินน้อยจะบ่ได้ใส่ใบบักกูดเด้อจ้ะเพราะว่าอั่นแกงหน่อไม้ส้มบ่บ่ค่อยมักใส่เนาะมักใส่แค่ใบผักอีตู่กับต้นหอมนิดหน่อยค่ะ จากนั้นเราก็คนต่อไปให้ผักมันสุกนิดนึงค่ะ อันนี้คือกระถินน้อยแอบชิมรสชาติแล้วก็คือรสชาติมันแซ่บถูกใจกระถินน้อยเด้อจ้ะ ก็จะยกหม้อลงเลยเนาะ นี่ค่ะเป็นตาแซ่บบ่คะ หน่อไม้ส้มก็เฮ็ดเอง จิโป่มก็ไปขุดมาค่ะ สุดยอดเมนูอาหาร รสชาติมัน มันจะบ่คือจั่งแกงอั่นหน่อไม้ส้มใส่ไก่เดะค่ะ มันจะคืออิหยังดีล่ะ มันจะมีความแบบว่านัวนัวมันมันจากจิโป่มจักหน่อยค่ะ จิโป่มภาษากลางเอิ้นว่าอิหยัง จิ้งโกร่งบ่คะ <laughs> บ่แน่ใจเด้อ แล้วจิโป่ม คน คนละอันกับจิ้งหรีดเด้อค่ะนี่ นี่ค่ะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงฤดูกาลของจิโป่มค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราก็ตักใส่ผ้าถาดใบเดิมของเราเลยค่ะ มาเด้อค่ะ ไผจะกินแกงหน่อไม้ส้มใส่จิโป่มกับกระถินน้อย มาแซ่บๆนำกันค่ะ ซดน้ำยามใดกะส่วงคอวาบๆเลยจ้า สำหรับมื้อนี้กระถินน้อยขอตัวลาไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กระถินน้อยเด้อจ้า บ๊ายบาย